เต้านี่ เต้านี่ขายเท่าไหร่ อ๋อ 300,000
เนี่ย เอาปลาไหลนี่ไปก่อน
ไอ้พวกต้มอึ่งอ่างแบบซี่กับข้าวนี่ เขาเจ้าไปซื้ออยู่ทางไหน
ตามร้าน ตามร้านอาหาร แต่ว่าเขาเจ้าสิมีเมนูให้เฮา
ตลาดบ่มีตลาดแบบนั้น ก็คือข้างนอกเลยแม่นบ่ เดี๋ยวนี้มีลาบทงลาบเทาบ่ เทาบ่ออกบ่
ออกหว่า
ออกบ่ แล้วไปหากินทางไหน
ย่างเราเอี้ยวไปตรงนี้ คันถ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดลาบขาย
อ๋อ ทางพุ้นบ่ เอี้ยวทางเทิงพุ้นบ่
ไปนี่แหละ เอี้ยวไปทาง
ขอบใจหลาย
ในห้องปลาจะยังบ่เท่าเทื่อ
อิหยัง งูเห่าบ่นี่ งูเห่าบ่ ขายจังได๋ ตัว 150,000
这是我们叫金
ตายแล้ว
ไปบ้านแล้ว
เอาค่ะ อยู่ในงามจ้ะ
给你买那个举糯米啊，现场那些了。
เที่ยวที่หลวงพระบางก่อนสัก 1 วันนะคะ แล้วก็วันถัดไปก็จะไปเที่ยวหนองเขียว ซุปมะเขือ อันนี้ซุปหยังนี่
เขือนี่หน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้ม
คนละคนละ
ขายจังได๋ซุปหน่อไม้ส้ม
5,000 กีบ
5,000 กีบ เดี๋ยวค่อยมาเอา อันนี้หมกหยัง
หมกปลา บ่มี
อาหารก็คล้ายๆ ภาคอีสานนะคะ
เดี๋ยวเจ้า
เป็นแกงหน่อไม้เนาะ อันนี้สิ้นหยังนี่
ได้ สิ้นควาย
สิ้นควายขายจังได๋
ตอนหนึ่ง 7,000 กีบจ้ะ
7,000 กีบ
โดย สามตอนละ 20,000
พี่
สุกอ่อนๆ ฮะ
เอาจักตอนหนึ่งได้บ่จ๊ะ
เจ้า ได้ เลือกเลย บักตอนนั้น กี่บาทเหรอ
เท่าไหร่
20 บาทไปขีด เอาขีด 7,000 กีบ
เอาแน่ไหม อันนี้ อ๋อ ข้าวจี่ปิ้ง ไม้เท่าไหร่อะ
ไม้ละ 3,000 กีบเด้อ
ไม้ 3,000 กีบ นี่ก็จะเป็นผักสดๆ นะ นี่เป็นผักสดนะคะ ฝั่งนี้ มะระบ้านเขาเล็กๆ ดีนะ
เออ
มะระค่ะ
ลูกน่ารักดีนะ
อันนี้อย่างนี่ อ๋อ นวด นวด
ไปแวะกินข้าวร้านอาหารเฮ็ดแล้วเหรอวะ
อันนี้ขายอย่างแน่ล่ะนี่
อันนี้ข้าวปุ้น ข้าวซอย ขนมจีนกับข้าวซอย
อ๋อ ขนมจีนข้าวซอย อันนี้อย่างนี้
เปิ้น
บอนอ๋อ อันนี้แมงมันบ่อ๋อแมงแคง ยังสดๆอยู่เนาะ กินบ่ได้ <laughs> อยากลองกิน
คืออะไร
แมงแคง เออเจ้าบะขวมาเลยเนาะ <laughs> คอยอยากกิน
อะไรนะเมงอะ
<laughs> แมงแคงมันอยู่น้อยเราอยากลองกิน
นกคอย
นี่อย่างนี้
วันพระไปนก
อ๋อปล่อยนก
อ๋อบอยนก
แหง
ปลาอย่างนี้ปลาพัง อ๋อปลาโกด มีต่อ
ต่อแม่งาม
ต่อ
เอามาแล้ว ตำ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  เออต้องหวยต้องหวยได้
ขายต่อ
ปลาเล่น
ปลาอย่างนี้
อันนี้ปลาแค่
เอาปลาแค่ที่เรากินเลย
ปลาแค่อันนี้ปลาป้า
ขอบใจ กำนี้เขาแนะนำมาร้านไหนก่อนร้านทั้งคุณบอกร้านนี้แซ่บ สิไปกินเบิ้งเนาะ ข้ามไปจ้ะ นี่เนาะเมื่อกี้ เราแนะนำมา ผู้ชายแนะนำมานะคะเราก็ต้องลองกินดูค่ะ ผู้ชายคนนั้นค่ะแนะนำมา
ร้านเจ๊ไหม
<laughs> ก็เป็นร้านเพื่อนบนละเนาะ ตรงนี้บอก
นั่งก็ได้
นั่งนี่ก็ได้นั่งมุนก็ได้
พอดี42
ขอบใจ ผู้บ่าว
เราเรียกลงมาลุง เรียกยางลง
นี่ขายอย่างเจ้าข้าวปักหม้อกับอย่างนี้ข้าวต้มก็กัน
ข้าวปักหม้อ
อ๋อข้าวปักหม้อเบิดดิ
ขึ้นลงนั่นแหละ เราป่า มันนับไปไข่ต้นนี้
ซื้อเนื้อวัวมานะคะเดี๋ยวเราจะลองกินครั้งแรกเนาะว่ามันจะรสชาติยังไง
เขียวอม
เนื้อควายไหมเนื้อควาย ครั้งแรก
ควาย
กินเหมือนเนื้อวัวนะคะ
ควายกินนะครับ
นางฟ้ากินควายค่ะ
ควายกินพวกเดียวกันแล้ว
เครื่องเทศเขาก็จะแรงมากเลยค่ะพริกไทยเยอะ ได้ค่ะ เอาข้าวต้ม อันนี้ก็จะเป็นข้าวเปียกเขาเนาะก็เหมือนข้าวต้มบ้านเราเนาะ อร่อยค่ะ โอเลี้ยงแก้วเท่าใดก็7,000เนาะ
เจ้าโอ7,000โอเลี้ยงแบบนี้เลยเจ้า โอเลี้ยงลาว
แมนสิซิมเบิ่งว่าคือไทยบ่
ๆเอาเขาเจ้าโทรนำละ
ขอบใจ
ตะกลางเออหมดแล้วไป
ซื้อโอเลี้ยงลาวมาซิมเบิ่งเลยค่ะ โอเลี้ยงลาว เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
อ๋อ
มีรสชาติเปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ขมแล้วก็หวานมาก
เปรี้ยวกัน
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานคล้ายๆไทยเดี๋ยวรสชาติมันเข้มข้นวะ